ต่อมาเขาจะให้เราเชื่อมสองประโยคเข้าด้วยกันเพราะฉะนั้นน้องๆต้องแยกดีๆว่าอะไรมันเกิดยาวเกิดสั้นนะ ใช้ when นะอันนี้เขาให้ใช้ when หรือว่าเราจะใช้ while ก็ได้นะ แล้วแต่อารมณ์เรานะ เราอยากใช้ while เราก็ใช้ได้นะ สลับกันเลยไหมสลับกันไหมโอเค งั้นข้อนี้นะข้อแรก I read he read newspaper อ่านหนังสือพิมพ์ โทรศัพท์ดัง ต้องทำไมอะไรเกิดยาว เขาต้องทำไมคะ อ่านหนังสือพิมพ์อยู่จู่ๆโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมาก็จะเป็นนี่เลยเขาเชื่อมด้วยคำว่า when นะคะ He was reading the newspaper when the telephone rang ช่องที่สองกำลังอ่านอยู่ยาวๆ จากนั้นก็โทรศัพท์ก็ดังขึ้นมา ข้อนี้เพื่อนขอใช้คำว่า while เชื่อมดีกว่า อ่ะ เราบังคับใช้คำว่า while ที่แปลว่าในขณะที่เชื่อม อย่าลืมนะ หลัง while มันต้องเป็นสูตรยาวๆ ใช่ไหม subject บวก was were บวก verb เติม ing แสดงว่าข้างหน้าต้องเป็นสูตรสั้นๆ subject บวก verb ช่องที่ 2 นะคะ อย่าลืมนะคะ อ่ะ หนูมาวิเคราะห์กันก่อน He talks on the phone คุยทางโทรศัพท์ Accident happens อุบัติเหตุเกิดขึ้น อะไรเกิดยาวเกิดสั้นต้องทำไมเขาต้องคุยมาก่อนแล้วอุบัติเหตุค่อยเกิดขึ้น ก็จะเป็นสูตรสั้นเอาขึ้นมาข้างหน้าก่อนค่ะ ก็จะเป็น the accident happened ไม่เขียนไม่พอนะ ช่องที่สอง The accident happened why ประโยคหลังต้องสูตรยาวๆ He was talking on the telephone จบแล้ว The accident happened when he was talking on the telephone กำลังคุยอยู่ก็ทำไมโทรศัพท์ก็ไม่ใช่ค่ะอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นอย่างนี้ ข้อต่อมาให้ใช้ when นะ ให้ใช้ when นะ ลองคิดเองดิ He watched television. Steve came over. Steve ก็มาใช่ไหมเห็นไหมก็จะบอกว่าเขาต้องทำไมก่อนคะ ดูทีวีอยู่ใช่ไหมดูทีวีอยู่ก่อนใช่ปะจากนั้น Steve ก็มา ก็จะบอกว่าอะไรดีคะ ยาวๆก่อน He was watching television. He was watching television ใช้คำว่า when แล้วว่ามา When Steve came over นะ แบบนี้ หรือว่าหนูบอกว่าหนูอยากจะเอา Steve ไปข้างหน้าได้ได้ได้ไม่ผิด แต่หนูต้องยกไปทั้งพวงนะ ยกคำว่า when ไปเลยนะ ก็จะเป็น when Steve came over จบหนึ่งประโยคคอมมาให้พี่หน่อย He was watching television จุดจุดจุดไปอ่ะแบบนี้ เห็นไหมมันต้องแบบสลับก็แบบไปทั้งพวงเลยนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ He relaxed on the patio เขากำลัง relax อยู่ใช่ไหมจากนั้น it began to rain ฝนมันก็ตก ถูกปะอะไรเกิดยาวเกิดสั้นพี่นุ่นขอใช้คำว่า while เชื่อม while ต้องอยู่ข้างหน้าด้วย ขอแบบยกมาไว้ข้างหน้าเลย แบบนี้บังคับ relax อยู่กับฝนตกอะไรต้องเกิดก่อนคะ ต้องทำไม เราต้องทำไม เราต้อง relax อยู่ จากนั้นเกิดอะไรขึ้นเอ่ย ฝนก็ตกลงมาถูกปะก็จะเป็นยาวๆคำว่า relax ก็จะเป็น he was relaxing on the patio ใช่ไหมต่อมา comma it began to rain จากนั้นฝนมันก็ตก เรียบร้อย ต่อมาค่ะ ให้ใช้คำว่า when ค่ะ เอา when ขึ้นต้นเลย I took a nap took a nap take a nap แปลว่างีบหลับ งีบหลับ His alarm clock accidentally went off ก็คือดังขึ้นมา went off มันคือแบบดังดังขึ้นมา แจ้งเตือนอย่างเงี้ยค่ะ นะ เตือนก็ได้อะนาฬิกาปลุกก็ดังเตือนขึ้นมา นอนอยู่หรือว่านาฬิกาปลุกเกิดขึ้นมาก่อนต้องทำไมคนต้องนอนอยู่จู่ๆนาฬิกาปลุกก็ดังขึ้นมาก็จะเป็น when he was taking a nap comma เนาะจบหนึ่งประโยคนะ his alarm clock accidentally แปลว่าโดยบังเอิญนะคะ มาจากคำว่า accident ที่แปลว่าอุบัติเหตุอะอุบัติเหตุก็คือความบังเอิญเนาะแปลว่าโดยบังเอิญ โดยบังเอิญ went off ไปเลย จบตัวทีนะเขียนไม่สวยนะคะตัวทีนะคะน้องบอกปวดหัวกันเลยมือพี่มาก อ่ะ ต่อมาข้อที่ 6 ค่ะ He cooked dinner เขาทำอาหารเย็น The baby started to cry เอา when เอา while เชื่อมไว้ตรงกลางก็จะเป็นทำอาหารกับเด็กร้องอะไรต้องเกิดก่อนต้องทำอาหารใช่ไหม เพราะฉะนั้นหลัง while ต้องยาวๆก็จะเป็น while he was cooking เด็กก็ร้องก็จะเป็น the baby started to cry แบบนี้อ่ะแบบนี้นะคะ The baby started to cry while he was cooking ตอนที่เขากำลังทำกับข้าวอยู่นะคะก็ทำไมคะ จับลงหม้อไปทำไมเด็กนะ ร้องดีนักจับต้มเลย ต่อมา ข้อที่ 7 ค่ะ We had dinner ต่อมา He had dinner. He heard a loud noise ทานข้าวอยู่จู่ๆก็ได้ยินเสียงดัง เอา when เชื่อมก็จะเป็นอะไรเกิดยาวเกิดสั้น ต้องกินข้าวก่อนใช่ไหมก็จะเป็น he He was having dinner when he heard a loud noise ได้ยินเสียงดังนะ dinner เด็กๆได้พวกแบบข้าวเช้าข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะ ลองดูนะข้าวเช้าว่าไง breakfast ใช่ไหมข้าวเช้า breakfast ข้าวเช้า breakfast ข้าวเที่ยงอะ lunch เนาะ lunch ข้าวเย็นอะ dinner เนาะถ้ามื้อแบบเป็นมื้อย่อยๆ มื้อโด่ง มื้อดึก มื้อเล็กๆของเราเขาเรียกว่า supper นะคะ supper มันคือแบบมื้อแบบ มื้อเล็กๆอะมื้อย่อยๆอะ ส่วนเคยอาหารว่างไหมระหว่างมื้อสายอะระหว่างประมาณ 11 โมงอย่างเงี้ยระหว่างเช้ากับกลางวันใช่ไหมเขาจะเรียกว่า brunch เป็นการสมาสนธิปฏิสนธินะคะ <laughs> ระหว่าง breakfast กับ lunch ก็จะเป็น brunch ยังไงดีเนี่ย ไม่มีที่แล้ว B R U N C H brunch นี่คือมื้อสาย supper นี่คือมื้อย่อยนะคะ เด็กๆกินมื้อย่อยกันนะคะ มื้อดึกๆอะไรอย่างเงี้ยใช้คำว่า supper ก็ได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้จบ ต่อมาข้อที่ 8 ค่ะ He studied the doorbell rang ขณะที่เขากำลังอ่านหนังสืออยู่อะไรเงี้ย doorbell ออดที่บ้านมันก็ดังขึ้นมาอ่ะเอา while เชื่อมเอา while เชื่อม หลัง while ต้องเป็นสูตรยาวๆ ต้องอ่านหนังสืออยู่ก่อนใช่ไหม While he was studying ด้วยใช่ปะจู the doorbell มันก็ rang ขึ้นมาช่องที่สองข้อที่ 9 ค่ะ He took a bath Mary call Mary โทรมาตอนที่อาบน้ำอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็ Mary ต้องมาทีหลังเนาะ ก็จะเป็นเอาในเชื่อมมาเอา when แล้วกันนะคะ เอา when มาไว้ข้างหน้าด้วย When Mary call comma จบหนึ่งประโยค He was taking a bath อาบน้ำเรียบร้อย ต่อมาค่ะ He read a book อ่านหนังสืออยู่ The dog started to bark. Bark อันนี้เป็น verb เขียนไปสองแฉกวันนี้ Bark เป็น verb bark แปลว่าเห่า แต่ถ้าเกิดว่า bark เป็นนาม มันจะใช้กับต้นไม้ มันจะอยู่รอบนอกต้นไม้ เป็นแข็งๆ เขาเรียกว่าเปลือกไม้ค่ะจำเอาไว้ค่ะ นะ เพราะฉะนั้นเปลือกไม้จำไว้เอาจำไว้ไงดี หมาเห่าใบตองแห้ง ใบตองแห้งก็คือสมมติแบบว่าเป็นเปลือกไม้อย่างเงี้ยจำปกติก็ได้เนาะไม่ต้องไปหาทริคแปลว่าเห่ากับเปลือกไม้ค่ะ เรียบร้อยอ่ะลองคิดเองสิ เห่าหมาเห่ากับอ่านหนังสือต้องทำไมอยู่ ต้องอ่านหนังสือมานานก่อนใช่ไหมก็จะเป็นเอา while เชื่อมเอา while เชื่อมไว้ข้างหน้าด้วย While he was reading a book จบหนึ่งประโยค comma the dog started to bark หมาก็เห่าขึ้นมานะคะ เหมือนบางทีพี่อัดวิดีโออย่างเงี้ยหมาบ้านพี่มันก็เห่าขึ้นมานะคะ ถ้าแบบน้องได้ยินก็ให้อภัยด้วยนะคะ เขาชื่อบราวหมาที่บ้านชื่อบราวเป็นสีน้ำตาลไงก็ตั้งชื่อว่าบราว คนแถวบ้านก็ไม่ get ว่ามันบราวคือสีน้ำตาลนะ คนแถวบ้านก็คิดว่าเป็นคาราบาว เป็นควายอย่างเงี้ยนะคะ ก็เออไม่เป็นไร เป็นแบบเอกลักษณ์นะคะ เป็นความ unique ของน้องบราวนะ เรียบร้อย อันนี้ก็จบสำหรับpast sim past con ด้วยเนาะ อันนี้เราเอามาเชื่อมกันนะ ที่สำคัญ past con ต้องระบุเวลาในอดีตให้มันชัดเจน หรือเอาสองเหตุการณ์มาเชื่อมกัน เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นยาวๆใช้ past con เชื่อมด้วย when หรือเชื่อมด้วย while ก็ได้ เหตุการณ์สั้นๆเข้ามาแทรกใช้ past sim เนาะ subject บวก verb 2แบบนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเจอ past perfect แล้วก็ past perfect con กันค่ะ